อ่าเราล้างกระทะก่อนนะคะกระทะเลอะแป้งนะคะ เดี๋ยวลูก นักเรียนขอกระมังให้ครูหนึ่งใบลูกสำหรับใส่น้ำ อ่าใบใบที่เลอะก็ได้ลูก ใบที่เลอะก็ได้นะคะ อ่าทำเหมือนกับกลุ่มอื่นๆ ทำได้นะคะ ได้แล้วลงมือทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเอาไปก่อนลูก ผัดเส้นก่อนนะคะ อ่ากลุ่มที่หนึ่ง นะคะหนูทำเสร็จแล้วก็หาอะไรมาใส่ น้ำราดหน้า อ่าลงมือทำเองเลยลูกทำเองเลยนะคะคุณครูขออนุญาตเดินไปดู ห้องสามที่มาส่งยำนะคะ ยำอะไรเอ่ย ยำไส้กรอก แต่งมาสวยหรือเปล่า เอาเขียนชื่อสมาชิกกลุ่ม ใส่มาด้วยนะคะยำไส้กรอก ยำไส้กรอกหนูจัดบนโต๊ะให้โล่งๆก่อนแล้ววางได้เลยนะคะ ตอนนี้ครูสาวนีไม่มีเวลาชิมลูก นะคะคุณครูจะสอนราดหน้า หนูวางไว้ได้อย่างเดียวเขียนชื่อสมาชิกกลุ่มไว้นะคะอย่าเพิ่งยกไปลูกอ่ะอย่าขยับอย่าขยับ อ่าเหลือเวลาประมาณยี่สิบนาทีเล็กหน่อยลูกเล็กหน่อยนะคะ ผัดทีเดียวเยอะๆเลยลูกผัดทีเดียวเยอะๆเลย อ่าใส่ในนี้แหละค่ะผัดเสร็จแล้วก็ใส่ในนี้ใส่ทีเดียวเลย ใส่หมดเลยลูก อ้าวห้องปลายทางหนูส่งแล้วหนูขึ้นห้องเลยนะคะ ขึ้นเลยนะคะลูกเขียนชื่อแล้วขึ้นไปเลยนะคะ อ่าคลุกเคล้าเลยลูกคลุกเคล้าให้เส้น นุ่มนะคะสุก อ่าเทเลยก็ได้ลูกยกเทใส่เลย ด้วยความรวดเร็วนะคะ อ่า อ่ากระทะไม่เลอะอะไรเราใส่น้ำมันได้เลยลูก ใส่น้ำมันได้เลยนะคะ อ่า กระเทียมอีกหน่อยหนึ่งค่ะ อ่าพอ ใส่น้ำมันอีกนิดนึงหนู อ่า อ่าแม่ครัวคนนี้ไปแข่งรายการอาหารทีวีมาแล้วนะคะ อ่าเคยออกรายการมาแล้วนะคะ อือ ให้กระเทียมเจียวหอมก่อนลูก แล้วก็ผัดเต้าเจี้ยว เขาเรียกอ่านตำราทำเลยนะคะ <laughs> เปิดไฟนิดนึงลูก อ่าใส่กุ้งใส่ปลาหมึก ใส่หมดเลยค่ะ รู้สึกว่าจะมากกว่าอะไรคะ <laughs> มากกว่าใบคะน้าไหมลูก เอาใส่น้ำเลยค่ะลูกใส่น้ำเลยค่ะ ใส่น้ำซุปเลยน้ำซุปหนูมีไหมลูก เทเลยลูกเทเลยค่ะ ให้ท่วมเลยลูก อีกนิดนึงเพราะเดี๋ยวต้องใส่ผักอีก กลุ่มไหนที่ไม่ทันในชั่วโมงไม่เป็นไรลูก เรามีชั่วโมงลูกเสือยุวกาชาดเดี๋ยวขออนุญาตคุณครูประจำชั้นนะคะ มาทำชั่วโมงนั้นได้นะคะ ใส่น้ำอีกค่ะใส่น้ำอีกหน่อยหนึ่ง อย่าไปคนบ่อยลูกให้ให้เขาได้ได้รับความร้อนอ่าปล่อยไว้นิดนึงลูกถ้าเราคนบ่อยๆแล้ว มันจะร้อนช้านะคะ อะไรที่ติดที่ทัพพีก็ใช้ช้อนเขี่ยลงไปได้นะคะ ใส่น้ำตาลนี่ยังลูกซอสปรุงรสใส่ยังคะ ใบคะน้าหั่นใหญ่ไปนิดนึงนะลูกเนี่ยพอทานแล้วเป็นไงคะเต็มปากเต็มคำเลย อ่าใส่เครื่องปรุงรส น้ำตาลอะไรอีกคะ อ่าน้ำตาล ซีอิ๊วขาว อย่าเทลูกใช้ช้อนตักอย่าเทอย่าเท ช้อนหนูมีไหมลูก อ่า ช้อนที่ใส่เต้าเจี้ยวก็ได้มา ตักลูกตักใส่ นิดนึงอ่าพอค่ะ ต่อไป อ่าเริ่มเดือดแล้ว เมื่อสักครู่นี้หนูคนบ่อยเลยสุกช้าลูก ปล่อยเขาเดือดก่อนอ่าต่อไปก็ใส่แป้งมันเลยนะคะ แป้งมัน อ่านิดเดียวลูก อ่าใส่แป้งมันเลยค่ะ อีก ให้เหนียวข้น อ้าวใส่พริกไทยโรยหอมๆนิดนึง นะคะได้แล้วนะคะ อ้าวกลุ่มต่อไปเตรียมตัวเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห ดีว่าครูมีทัพพีรองรับ พริกไทยเกือบหมดเลย พริกไทยเกือบหมดเลยนะคะ พริกไทยเกือบหมดเลยลูกอ่านิดเดียวพอ ต้องสังเกตด้วยนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ไว้ในหม้อ อ่ากลุ่มต่อไปกลุ่มนี้เปลี่ยนของกลุ่มต่อไปมาแทนที่เลยนะคะ ไปจัดเสิร์ฟใส่จานลูกไปไปจัดข้างนอกกันลูก ที่กลุ่มหนูนะคะอ่ากลุ่มต่อไปมาเลยลูกหน้าห้อง ไหนกลุ่มต่อไป อ่าหนูเปลี่ยนของหนูจัดของกันนะคะ อ่าใช้ช้อนเขี่ยลูกใช้ช้อนใช้ช้อนเขี่ยก่อน คุณครูขออนุญาตล้างกระทะก่อนนะคะ อ่ากลุ่มที่สามมาทำค่ะต่อไปนะคะขอสไลด์สัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวหนูต้องจดลูก กลุ่มที่เสร็จแล้วก็จดนะคะสัปดาห์หน้าเป็นการประกอบอาหารหวาน นะคะ ใส่น้ำมันเลยค่ะ อ้าวจดลงในสมุดนะคะฝากคุณครูที่อยู่ปลายทางนะคะ ช่วยเขียนบนกระดานไว้ด้วยนะคะสัปดาห์หน้าการประกอบอาหารหวาน ผลไม้ลอยแก้วสัปดาห์หน้าเราไม่ต้องใช้กระทะนะลูก จะสะดวกนะคะทำได้พร้อมกันนะคะ ในสัปดาห์หน้า ผัดเส้นไม่ต้องใส่กระเทียมนะคะ เบญจวรรณงงแล้ว เริ่มงง อ่ามาจับกระทะคนหนึ่งลูก อ่า สัปดาห์หน้านะคะการประกอบอาหารหวานผลไม้ลอยแก้ว มาดูนะคะว่านักเรียนจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างสัปดาห์หน้า อ่าผลไม้ตามฤดูกาลเช่น เงาะ สับปะรด จดนะคะไม่ต้องอ่านตอนนี้นะคะหนูจดนะคะผลไม้ตามฤดูกาลเช่น เงาะ สับปะรด ขนุน ลูกตาลแอปเปิ้ล ส้มเขียวหวาน นะคะผลไม้ บ้านเรามีมากมายหลายอย่างนะคะ นักเรียนไม่ต้องซื้อมามากนะคะแบ่งๆกันนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมคือน้ำตาลทรายเคี่ยวมาแล้วเป็นน้ำเชื่อม อย่าลืมวัสดุอุปกรณ์ นะคะแล้วก็ภาชนะใส่อาหารหวานก็เป็นถ้วยนะคะ เป็นถ้วย วัสดุทำความสะอาดผ้าคีริ้วผ้า ที่จะใช้นะคะ อ่าเราก็จดไปเบญจวรรณก็ทำราดหน้ากันไปนะคะ เวลาของเรามีน้อยลูก เหลืออีกสองกลุ่มที่ไม่ทันใช่ไหมลูก กลุ่มเดียว อ่ะกลุ่มนู้นก็เตรียมมาเหรอคะ กลุ่มอัตพลเตรียมมาป่ะลูกเตรียมอะไรมาคะ ทำราดหน้ามีครบไหมลูก ถ้าครบเดี๋ยวไปทำชั่วโมงลูกเสือวันนี้ลูกเสือขอเป็นพ่อครัวหัวป่า <laughs> ถ้าไม่เกรงใจคุณครูอัญชลีครูสาวนีจะเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมง นะคะครูอัญชลีรอสอนภาษาอังกฤษลูก วันนี้ต้องขออภัยนะคะในห้องออกอากาศด้วยเพราะจะมีกลิ่นอาหารตกค้างอยู่นะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลเช่นเงาะ สับปะรด ขนุนลูกตาลแอปเปิ้ล สับปะรดนักเรียนปอกเปลือกแล้วก็หั่นชิ้นใหญ่เป็นชิ้นใหญ่มาเลยนะคะ ขนุนก็แกะเป็นรวงมาเลยไม่ต้องมีทุกอย่างตามนี้ก็ได้ลูกสักสามอย่างก็ได้ นะคะ อ่าลูกตาลก็ปอกเปลือกมาเลย ทุกอย่างต้องสะอาดนะคะเพราะจะได้ไม่ท้องเสียนะคะส้มเขียวหวานนะคะ ค่ะนักเรียนคะวันนี้เด็กๆได้ประกอบอาหารจานเดียวราดหน้ารวมมิตรทะเลแล้วก็เห็นแล้วหลายคนนะคะทำได้เก่งอย่างชำนาญมากก็ขอให้นักเรียนได้ไปฝึกปฏิบัติไปทำให้คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องทานที่บ้านด้วยนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ